หลังการเลือกตั้งสส 3 กรกฎาคมที่ผ่านมามีผู้ร้องเรียนว่าสสจำนวนหนึ่งทุจริตการเลือกตั้งคณะกรรมการการเลือกตั้งมีหน้าที่จะต้องสืบสวนสอบสวนเพื่อหาข้อเท็จจริงและวินิจฉัยชี้ขาดข้อกล่าวหาเพื่อให้ใบเหลืองหรือใบแดงก่อนการรับรองผลการเลือกตั้งปรากฏว่าบุคคลที่มุ่งหวังจะเข้าร่วมจัดตั้งรัฐบาลได้ออกมากดดันให้กกต.รับรองการเป็นสสไปก่อนแล้วจึงสอยทีหลังและกำชับว่ากกต.ต้องรับรองให้ได้ใน 30 วันนับจากวันเลือกตั้งสสตามรัฐธรรมนูญ ปมปัญหาจึงมีอยู่ว่าทำไมรัฐธรรมนูญในมาตรา 127 จึงกำหนดว่าภายใน 30 วันนับแต่วันเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรให้มีการประชุมรัฐสภาเพื่อให้สมาชิกมาประชุมเป็นครั้งแรกโดยมิให้มีบทลงโทษการรับรองผลของกกต.มีความหมายอย่างไรและทำไมเมื่อรับรองผลการเป็นสสแล้วจึงให้กกต.มีอำนาจที่จะขอให้ศาลสั่งให้สสพ้นจากตำแหน่ง เพราะทุจริตการเลือกตั้งได้อีก กกต.ควรทำตามคำเรียกร้องของบรรดานปช.และนักการเมืองบางคนที่ให้รับรองผ่านๆไปก่อนแล้วจึงสอยทีหลัง
อาจารย์เจิมศักดิ์ครับทำไมรัฐธรรมนูญถึงเขียนไว้ว่าให้มีการประชุมรัฐสภาครั้งแรกเนี่ย30 วันหลังการจัดการเลือกตั้งเขียนไว้อย่างนั้นแต่ไม่บอกว่าถ้าเลย30 วันแล้วต้องลงโทษใครยังไงไหม
จริงๆแล้วรัฐธรรมนูญกำลังกำหนดกรอบ เพื่อเร่งรัด
ครับ
ให้มีการเปิดสภาไม่งั้นมันก็จะทอดยาว
กี่วันก็ไม่รู้กัน
แต่ว่าคำว่าเร่งรัดในที่นี้เนี่ยที่ไม่มีบทลงโทษคุณลองคิดดู คนที่จะมีส่วนทำให้การเลือกตั้งสำลิดผล
ครับ
30 วันได้หรือไม่เนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่แต่กกต.ฝ่ายเดียวนะ
กกต.เป็นผู้ตรวจเนี่ย
กกต.ผู้ตรวจแต่ตรวจใคร
ไอ้คนที่มาให้ตรวจเนี่ยมันทำอะไรไว้ก่อนล่ะ
ใช่เลยเพราะฉะนั้นตัวสสกับผู้สมัครสส
ครับ
มีส่วนอย่างยิ่งมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งไม่แพ้ผู้ตรวจ
ใช่ครับ
เพราะคุณลองนึกดู ถ้าเกิดบ้านเมืองของเราไอ้คนสมัครมันโกงกันพินาศเลยโกงมากมายเลย
ครับ
แล้วกกต.ตรวจยิ่งตรวจดีก็ยิ่งเจอถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ก็เลยต้องเลือกตั้งใหม่
ครับ
หรือต้องให้ใบแดง
ครับ
30 วันมันก็ไม่เสร็จ ก็เพราะว่าการเร่งรัดนี้ไม่ใช่เร่งรัดแต่กกต.
ครับ
แต่เป็นการเร่งรัดให้คนสมัครสสรู้จักมียางอาย
อืม
ว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยเขากำหนดว่าใน30 วันเองอยากกระทำอะไร
ครับ
ที่เป็นการโกงบ้านโกงเมืองหรือโกงการเลือกตั้ง
ในช่วงการเลือกตั้ง
เพราะฉะนั้นมีคนบอกว่า30 วันนี้เป็นเรื่องที่กกต.ต้องทำให้เสร็จผมพูดว่าไม่จริง
อืม ครับ
คุณลองคิดดูถ้าคนสมัครรับเลือกตั้งมันโกงกันมากๆใครเป็นกกต.
ก็ทำได้ไม่เสร็จ
ครับ
เพราะมันจะรับรองไม่ได้
30 วันกับ500 คนนะอาจารย์นะ
ครับเพราะฉะนั้นคุณเห็นไหมว่าตอนร่างรัฐธรรมนูญเนี่ย เขาจึงไปใส่บทลงโทษไม่ได้เพราะคุณจะลงโทษใครล่ะถ้าทำไม่เสร็จ30วันนั้นน่ะ
ครับ อืม ครับ
เพราะว่าถ้าจะลงโทษคนสมัครกกต.เขาก็ไปลงโทษแล้ว
อยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นเราจะไปลงโทษใครล่ะใช่ไหมครับก็เลยเป็น
ครับ ลงโทษกกต.ได้ไหมล่ะ
มันก็ไม่เป็นธรรมเพราะไอ้คนสมัครเนี่ยมันสร้างปัญหา
ใช่ ยุ่งยากไว้เยอะ
กกต.มันปลายเหตุไอ้ต้นเหตุเนี่ยก็คือไอ้คนสมัครมันทุจริต
ใช่ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นมาตรการเพียงแค่เร่งรัดเท่านั้นไม่มีบทลงโทษ
ครับทีนี้การรับรองผลการเลือกตั้งของกกต.เนี่ยไอ้คำว่ารับรองผลการเลือกตั้งมีความหมายว่ายังไงครับ
หนึ่งรับรองว่าคนคนนั้นชนะการเลือกตั้ง
ได้คะแนนสูงสุด
ได้คะแนนสูงสุด
ครับ
สองการชนะนั้นเป็นการชนะที่ไม่มีทุจริตบริสุทธิ์ยุติธรรม
อืม นี่คือการจัดการเลือกตั้งอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรม
ถูกต้องเพราะฉะนั้นกกต.เวลาจะรับรองเนี่ยแปลว่าเขาเนี่ยต้องรับรองจริงๆเหมือนกับหมอ
ครับ อืม
แพทย์เนี่ยเวลาจะออกใบรับรองให้กับคน
ครับ
ไม่ว่ารับรองคนจะไปเป็นพ่อครัว
อืม
เพราะกลัวคนติดเชื้อไปเป็น
โรคที่มันจะติดต่อแพร่ไปทางอาหารได้
ตกลงเขาก็เลยต้องมีแพทย์คอยรับรอง
ครับ
หรือเดี๋ยวนี้เนี่ยจะรับรองพ่อพันธุ์
<laughs> คนจะแต่งงานกันเขาไปตรวจสุขภาพ
ใช่เลยคนจะแต่งงานกันเขาก็ไปตรวจเอดส์ตรวจสุขภาพ
ครับ ครับ
ตกลงแพทย์ผู้รับรองเนี่ยก็จะต้องรับรองว่าเขาเนี่ยไม่มีโรคเอดส์
อืม
เหมาะสมที่จะไปเป็นพ่อครัวหรือไปเป็นพ่อพันธุ์
ครับ อืม
หรือจะแต่งงานถูกไหมครับ
ซึ่งต้องตรวจจริงๆและรับรองจริงๆ
ถูกต้องจะบอกว่าเอานะรับรองไปก่อน
แล้วเดี๋ยวไปสอยมันทีหลังว่ามันเป็นเอดส์
แล้วก็เลยเป็นกันแพร่กันไปเลย
<laughs> จนถึงลูกแล้วล่ะ
ถูกไหมครับ
ครับ
หรือเป็นพ่อครัวก็เอาเชื้อโรคไปติดต่อซะบานตะไทยกับคนทั้งประเทศ
ครับ
อย่างนี้เนี่ยไม่ได้ตกลงแพทย์จะออกใบรับรองก็ต้องตรวจ
อืม กกต.
กกต.
ก็เหมือนกัน
จะออกใบรับรองก็ต้องตรวจ
ครับ
คราวนี้ ถ้าเกิดขณะที่กำลังตรวจสอบอยู่
ครับ
แล้วก็คนก็มาเร่งว่าเฮ้ยออกไปออกไปออกไปก่อนออกไปก่อน
แล้วเดี๋ยวค่อยออกไปที่สองไปสอยเอา
ก็ลองเปรียบเทียบกับแพทย์ก็แล้วกัน
อืม
แพทย์เนี่ยผลแลบมันยังไม่เสร็จ
ครับ
ไม่รู้ว่ามีเชื้อ HIV หรือไม่แล้วบอกว่าออกไปก่อน
อืม บอกว่าไม่มีก็อันตรายกับคนอื่น
ใช่
บอกว่ามีโดยที่ยังไม่แน่นอนก็ไม่เป็นธรรมกับคนคนนั้น
ถูกต้องและจะมาบอกว่าให้หมอเนี่ยออกใบรับรองไปก่อนว่าให้คู่ผัวตัวเมียนี้แต่งกันไปก่อน <laughs> แล้วตอนหลังมี
เขาอยากจะเข้าหอแล้ว
แล้วค่อย ไปถอนทีหลัง
ครับ
ตกลงมันได้ไหมล่ะ
<laughs> ได้มันเข้าไปในเข็มเรียบร้อยแล้วอืม
คุณเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูญเลยเขียนไว้ว่ากกต.ต้องเป็นผู้รับรอง
ครับ และถ้ามีคนมาขู่กกต.ต้องกลัวไหมไอ้กำหนด30 วันเนี่ย
ก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าบางทีมันขู่มันจะเอาจริงเอาจังกกต.5 คนนี่เขาก็กลัวเหมือนกันนะ
ครับ ทีนี้เขาบอกว่าตัวเลขที่จะเปิดสภานัดแรกได้จะต้องมีสส 95%
คำว่า 95% ก็คือ 475 จาก
ครับ
500 ก็แปลว่ากกต.เนี่ย ต้องไม่สอยคนเกิน 24 คน
ครับ
คือไป 25 เนี่ยเริ่มมีปัญหาแล้ว
ครับสภาเปิดไม่ได้
ผมแหละเสียดายและก็เสียใจ ที่มีกกต.บางคนเนี่ยออกไปให้สัมภาษณ์ว่า เพราะฉะนั้นเราก็จะสอยหรือเราจะให้ใบเหลืองใบแดงเพียงแค่ไม่เกิน
ครับ
24 คน
ครับ
ผมคิดว่าการพูดอย่างนี้เนี่ยเป็นการที่ไม่รับผิดชอบจริงๆแล้วต้องรับผิดชอบเหมือนแพทย์ออกใบรับรอง
ครับ
ว่ารับรองของเขาบริสุทธิ์
ครับ
ถูกไหมครับ
ผมเองก็คาดหวังว่ากกต.เนี่ยจะทำหน้าที่ของตัวเองโดยไม่ต้องกะเกงว่าเอ๊ะเราจะให้ใบแดงได้ไม่เกินกี่ใบเพราะไปห่วงว่า30วันสภามันจะเปิดไม่ได้
ครับ
อย่าเล่นการเมืองโดยไปคาดหรือไปกะเกงตัวคะแนนตัวจำนวนตรงนั้นเลย
กกต.ไม่ใช่นักการเมืองกกน.ไม่มีหน้าที่ทางการเมืองกกต.เป็นองค์กรอิสระกกต.เป็นองค์กรอิสระกึ่งตุลาการที่ทำหน้าที่
ครับ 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 ตรวจสอบ
สืบสวนสอบสวนและวินิจฉัย
ชี้ขาด
ชี้ขาดได้
ครับ
ตกลงกกต.ไปเล่นการเมืองว่าเฮ้ยเดี๋ยวอย่างนั้น <laughs> ไปนั่งเกรงทางการเมืองเนี่ยไม่ได้ต้องตรงไปตรงมา
ครับ แล้วไม่ต้องกลัวด้วยว่าสภาจะสุญญากาศเพราะว่าฉันรับรองไม่ครบ ก็ถ้าคุณสมบัติมันไม่ครบก็ไม่ต้องปล่อย เขาให้ดุลพินิจในการชี้ขาดระดับเหลืองก็มีแดงก็มี
ถูกต้องและคุณรู้ไหมว่าใครบ้างที่ออกมากดดันกันเหยงเหยงเหยงนั่นแหละครับ
มีด้วยเหรอ
เอาดูตัวอย่างสักหน่อยไหม
ดีครับ
อ่ะ
สังคมประชาธิปไตย ต้องเคารพเสียงข้างมากของพลเมือง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนกลุ่มหนึ่งกลุ่มใดจะสามารถอวดอ้างเสียงข้างมาก ไปทำการอวดเบ่ง จองหอง พองขนข่มขู่คุกคามผู้อื่นให้ยอมกระทำตามความต้องการของพวกตนเสมอไป ทุกคน ยังมีหน้าที่และความรับผิดชอบที่จะต้องปฏิบัติตามกฎหมายบ้านเมือง พฤติกรรมข่มขู่กดดันองค์กรตามรัฐธรรมนูญเยี่ยงนี้กำลังเป็นที่น่าเอื่อมระอา
อดีตการที่ผ่านมาเนี่ย เวลาถ้าเจอปัญหาเนี่ย ก็คงจะปล่อยไปก่อน นะฮะ ปล่อยไปก่อน แล้วก็ค่อยมาว่าทีหลังสอยทีหลังอีกทีหนึ่ง สภาจะได้เปิดได้ ประชาชนเขาตั้งความหวังมา ว่าอยากจะมีรัฐบาลใหม่ด้วยกันและอีกประการหนึ่งเนี่ยตอนนี้มันมีช่องว่างแล้ว เพราะครม.ชุดเดิมก็เลิกแล้วไม่ได้ประชุมแล้วหยุดแล้วนะใหม่ก็ยังไม่มีจะมีช่องว่าง คิดว่าใน30วันคงจะต้อง มีรัฐบาล นะคงต้องอย่างนี้ก็คงจะต้อง ฝากกกต.ช่วยกรุณาเร่งรัดดูเรื่องนี้ด้วยนะฮะนะธรรมดามันก็คงต้องปล่อยไปก่อนนะแล้วมาสอยเอาทีหลังอีกทีนี่วิธีปฏิบัติที่ทำมานะ
ขอร้องกกต.นะครับว่าอย่าพยายาม ทำตามคำสั่งอำนาจลึกลับที่จะสั่งการของท่าน ให้ท่านทำตามกฎหมายที่ท่านมีอยู่ นี่คือนปช.แดงทั้งแผ่นดินเรียกร้องท่านนะครับ
ตัวอย่างความเหิมเกริมของเหล่าแกนนำคนเสื้อแดงล่าสุดที่เรียงหน้าออกมาข่มขู่กดดันกกต.ให้รีบรับรองสถานะสสของ 12 แกนนำคนเสื้อแดงที่ถูกร้องเรียนด้วยข้อหาต่างๆโดยเริ่มจาก นายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ ให้สัมภาษณ์เมื่อวันที่ 20 กรกฎาคมที่ผ่านมา ด้วยท่าทีแข็งกร้าวในลักษณะกดดันและเตือนกกต.ว่า บ้านเมืองมีปัญหามา 4-5 ปีก็เพราะกติกาไม่เป็นกติกาไม่ใช่หรือ การตัดสินใจของประชาชนในการเลือกตั้งเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคมที่ผ่านมา ไม่ได้ทำให้กกต.ยอมรับเรียนรู้และเคารพพลังประชาชนบ้างหรือ กกต.ไม่จำเป็นต้องตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมาสอบสวนก็ได้ เพียงแค่แหกตาดูความจริง กกต.ไม่น่าจะมีเหตุผลมาอ้างให้ต้องตรวจสอบจนยืดยาวออกไปอีก เราไม่ได้กดดันกกต.แต่เป็นกกต.ที่กำลังกดดันประชาชน วันนี้ประชาชนจำนวนมากไม่สบายใจ กลัวว่าพลังที่มองไม่เห็นกำลังจะมาแทรกแซงกกต.เพื่อล้มการเลือกตั้งอีก เกมนี้ บีบหัวใจประชาชนให้ตึงเครียด โกรธแค้นชิงชัง หากครบ 30 วันแล้ว กกต.ยังไม่รับรองก็คงจะต้องมีการหารือเพื่อประเมินสถานการณ์กันอีกครั้ง ขณะที่นายชินวัตรหาบุญพาดผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยแกนนำคนเสื้อแดงกล่าวเชิงข่มขู่ว่า มวลชนคนเสื้อแดงที่เลือกผู้แทนของเขาคงไม่พอใจมาก และพี่น้องเหล่านี้คงไม่มีใครบังคับหรือสั่งการได้ เมื่อเขาเลือกมาแล้วกลับมาติดตรงนั้นตรงนี้เจอกกต. 5 คนมามีอำนาจเหนือกว่าประชาชน มันจะเกิดความวุ่นวายได้ หากครบกำหนดแล้ว ยังมีการแขวนกันอีกแล้วไม่สามารถเปิดประชุมสภาได้ ก็เท่ากับว่าบ้านเมืองเดินต่อไปไม่ได้ ซึ่งกกต.เองเป็นต้นเหตุดังนั้น ประชาชนคงอยู่นิ่งไม่ได้ต้องออกมา นางธิดาถาวรเศรษฐ์หรืออดีตสหายปูนรักษาการประธานคนเสื้อแดงแถลงว่า
กกต.ไม่มีสิทธิ์ที่จะแขวน แกนนำนปช.ไม่ว่าจะด้วยปัญหาความสุจริตเที่ยงธรรมและปัญหาคุณสมบัติเราจึงมองว่า ภายใน1 เดือนหรือภายในพรุ่งนี้เราจะไปนั่งรออยู่กับคุณจตุพรที่ศาล เพราะว่าตัว พวกเราทั้งหมดคณะทำงานแกนนำนปช.ก็จะไปรออยู่ที่ศาลกับคุณจตุพรเพราะคุณจตุพรมีกำหนดมาศาลพอดีนะคะ และเราเชื่อว่า พรุ่งนี้ แกนนำนปช.ต้องผ่านการรับรองทั้งหมดหรืออย่างช้าที่สุด ถ้าจะเบี้ยวหรือจะดึง ก็ควรจะเป็น วันที่ 28 ต้องประกาศ แต่เราหวังว่าถ้าจะให้ดี ท่านก็ควรจะประกาศตั้งแต่พรุ่งนี้เสียเลยอย่าให้เรื่องมาก อย่าให้เรื่องมาก ไหนๆก็จะต้องประกาศอยู่แล้วอย่าให้ต้องเหนื่อยเลย เพราะฉะนั้นเราจึงขอส่งสารดังๆไปยังกกต.ว่าท่านคิดดีแล้วหรือท่านรับรองสุเทพเทือกสุบรรณ คนที่ท่านไม่ควรรับรอง แต่ท่านมาแขวนแกนนำนปช.ท่านไม่ต้องเห็นแก่ใคร ท่านเอา อ่านหนังสือ กฎหมายเลือกตั้งออกหรือเปล่าคะ แต่ว่า เราให้โอกาสท่าน นะว่าท่านมีเวลาภายใน1 เดือนนี้ขอ ฝากมาว่าให้ท่านทำในสิ่งที่ถูกต้อง หลายๆท่านก็ดูพูดจาดีขึ้นมากมาย เราก็ขอเชียร์ว่า คนเสื้อแดงให้โอกาสเสมอขอให้กกต.ทำในสิ่งที่ถูกที่ควรเพราะว่าอย่างน้อยท่านจะได้จากไปด้วยดี นี่คือท่าทีของเรา ต่อกกต.แต่ว่า พี่น้องคนเสื้อแดงและประชาชนไทย เรามองว่าเราขอพูดส่วนหนึ่งว่า ขอให้พี่น้องเสื้อแดงเข้าใจและขอให้ทาง กกต.และเครือข่ายระบอบอำมาตย์เข้าใจด้วยว่าณเวลานี้ไม่ใช่เฉพาะคนเสื้อแดงเท่านั้นที่ต้องการให้ประเทศชาติเดินหน้า กระทั่งประชาชนไทยทั้งหลายเขาก็ต้องการให้โอกาสให้พรรคเพื่อไทยให้แกนนำนปช.ได้ผ่านเข้ามาสู่วิถีทางระบบรัฐสภาเพื่อให้การต่อสู้ของประชาชนตามท้องถนนได้เปลี่ยนมาสู่เวทีรัฐสภาและเพื่อทำให้ประเทศชาติเดินทางไปสู่ความ สันติ นะฮะก้าวหน้าและมีความยุติธรรมเพราะฉะนั้นนี่เป็นเจตนารมณ์ของประชาชนไทยทั้งประเทศกกต.และเครือข่ายระบอบอำมาตย์ได้ยินไหมคะ
การที่บรรดาแกนนำคนเสื้อแดงอ้างประชาชนเสียงส่วนใหญ่เลือกพรรคเพื่อไทย เพราะฉะนั้นกกต.ต้องรับรองสถานะการเมืองเป็นสสทุกคน อย่างนี้เท่ากับตะแบงอ้างกฎหมู่เหนือกฎหมาย และกติกาบ้านเมืองเพราะที่ประชาชนส่วนใหญ่เลือกก็เพื่อให้เข้ามาทำหน้าที่สสที่ดี ไม่ใช่ให้เข้ามาแสดงความเหิมเกริมใช้อำนาจบาตรใหญ่ได้ตามอำเภอใจ ยึดหลักกู หากต้องการอะไรแล้วต้องได้ เหมือนประเทศเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนดังเช่น พฤติกรรมก่อการร้ายเผาเมืองจนพินาศย่อยยับในอดีต
กทมเป็นทะเลเพลิงอย่างแน่นอน
พวกคุณยึดอำนาจพวกผมเผาทั่วประเทศ เผาไปเลยพี่น้องผมรับผิดชอบเอง แล้วใครจะจับใครจะอะไรมาเอากับผมนี่ถ้าคุณยึดอำนาจเผา
ไอ้เรื่องแต่กลับบ้านนั้นน่ะเป็นไปได้ แต่จะบอกให้รู้ไว้ว่าไฟจะลุกท่วมทุกตารางนิ้วของประเทศไทย
พี่น้องเสื้อแดงต่างจังหวัดให้ไปที่ศาลากลางกันให้เต็มที่
ให้ไปรวมตัวที่ศาลากลางรอเวลามีการปราบอะไรตัดสินใจได้ทันที
อาจารย์เจิมศักดิ์ครับคนเสื้อแดงนปช <laughs> ต้องทำเสียงให้เหมือนคุณธิดาหน่อยพวกนี้เขากลางจริงๆนะครับเมื่อวันพฤหัสจตุพรไปขึ้นศาลคดีที่เขาฟ้องหมิ่นประมาทวัชระเพชรทอง
ครับ
ที่กล่าวหาว่าจตุพรเป็นทาสทักษิณ
แล้วมันมีเหตุอะไรล่ะ
มันมีเหตุว่าวัชระเพชรทองเนี่ยบังเอิญเดินไปชนเจ๋งดอกจิกหรือว่ายศวริชชูกล่อมเข้าเกือบถูกต่อยในศาลนะครับ
โอ้
ตำรวจศาลต้องมาห้ามปรามแล้วก็นำเรื่องไปแจ้งต่อศาลศาลจึงออกหมายเรียกเพื่อมาตักเตือนในเร็ววันนี้
ใครนำเรื่องไปแจ้งต่อศาล
ตำรวจศาล
คุณวัชระเพชรทอง
ครับ
ออกไปในตอนพักเที่ยง
ใช่ครับ
บังเอิญเดินผ่านไอ้ประตูเนี่ยมันเฉียดกัน
ครับ
คุณวัชริตหรือเจ๋งดอกจิก
ยศวริศ
ถึงกับจะต่อย
จะต่อยเอา
แล้วในที่สุดศาลก็เลยเรียกตำรวจศาลมาถามข้อเท็จจริง
ครับ
ตำรวจยืนยันว่าเป็นเช่นนั้นจริง
ครับ
โอ้
แต่พอดียศวริศกลับไปแล้วศาลจึงต้องออกหมายเรียกมาเพื่อจะตักเตือน
ตกลงนี่เกิดในศาลเลย
ในศาลเลยครับ
โอ้ ผมว่า อันนี้ก็ น่าจะแสดงถึงความยิ่งใหญ่ ของคนที่มีอยู่คิดอยู่ในใจอยู่เหมือนกันนะ
เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจที่เขาบอกว่ากกต.แหกตาดู แหกตาดู
อันนี้ก็น่าคิด
ผมก็อยากจะถามอาจารย์อย่างนี้ครับว่า คุณบรรหารสู้อุตส่าห์บอกว่ามีปัญหาเนี่ยรับรองแล้วปล่อยไปก่อนสิเพราะมันมีกระบวนการให้ไปถอดถอนหรือไปสอยเอาทีหลังได้ก็ในเมื่ออาจารย์ย้ำว่าเจตนารมณ์ต้องการให้กกต.ตรวจให้ถี่ถ้วนจึงค่อยรับรองและทำไมถึงมีกระบวนการสอยทีหลังได้ล่ะ
คือที่มีกระบวนการสอยทีหลังเนี่ยก็เพราะว่าข้อมูลหลายอย่างมันมาได้ข้อมูลทีหลัง
ครับ
หลังจากที่ตรวจแล้วคิดว่าดีแล้วแต่หากว่ามีข้อมูลใหม่หรือไปพบสิ่งที่บอกเหตุว่าคนคนนั้นเนี่ยมีปัญหาจริง
ครับ ครับ
จึงไปสอย เพราะฉะนั้นกฎหมายเลยเขียนสองขั้นตอน ก่อนรับรองให้กกต.สอยเลยถ้าพบ
ครับ
ถ้าไม่บริสุทธิ์คุณปล่อยไปได้ไง
ใช่
แต่พอ
ถ้าเชื่อได้ว่ากระทำการทุจริต
ก็ต้องสอย
สอยเลย
ก่อนที่จะรับรอง
รับรอง
แต่รับรองไปแล้วแต่มาพบหลักฐานทีหลัง
ครับ
และมาเชื่อได้ว่ามีปัญหา กฎหมายเลยบอกว่าให้กกต.เนี่ยเอาเรื่องขึ้นสู่ศาล
ครับ
และให้ศาลเนี่ยเป็นคนถอน
ครับ
ตรงนั้นเนี่ยจะใช้เวลายาวนาน
เพราะมันเกินอำนาจกกต.แล้ว
มันเหมือนกับยงยุติยภัยรัตน์
ครับ
ซึ่งกกต.เคยรับรองไปก่อน
ครับ
และบ้านเมืองไทยนี่ก็แปลกคนไหนที่มีปัญหา
ตอนนั้นมีข้อร้องเรียนว่าทำทุจริตเลือกตั้ง
ถูกต้องแต่ว่า
แต่กกต.รับรองแล้วก็เข้าสภาไปเป็นใหญ่เป็นโตถึงประธานสภา
เอาก็คนไหนที่มีปัญหาเขามักจะเอาเป็นใหญ่
ก็เอาไปคุมในสภา
เพราะว่าถ้าเป็นใหญ่แล้วเนี่ยกกต.คงเกรงใจ
<laughs>
หรือศาลคงเกรงใจ
คงไม่สอยละ
เพราะฉะนั้นก็เลยเอาเป็นใหญ่ไปเป็นประธานรัฐสภา
คุมการประชุมไม่รู้กี่ครั้งผ่านกฎหมายไม่รู้กี่ฉบับ
และในที่สุดศาลก็สอย
ครับ
และก็ไปยุบพรรคพลังประชาชนจำได้ไหม
จำได้
และเรื่องมันก็เลยกลายเป็นวุ่นวายกันหนักขึ้นนี่แหละครับแบบที่คุณบรรหารน่ะบอกปล่อยไปก่อนแล้วก็ไปสอยทีหลัง
ครับ ปล่อยแล้วค่อยสอยทีหลัง
นั่นแหละครับ
<laughs> ผมคิดว่า มองในแง่ดีได้ไหม
มองว่าไง
คนเสื้อแดงนปชเนี่ย เขาเป็นพวกที่เคารพเสียงข้างมากจริงๆ เสียงข้างมากเลือกยังไงเขาเอาอย่างนั้นเลย
มันก็น่าคิดนะ ว่าเขาอาจจะเคารพเสียงข้างมากจริงเขาเลยบอกกกต.อย่ายุ่ง
ครับ
แต่คุณยังจำเหตุการณ์เมื่อวันจันทร์ที่15 ธันวา ปี 51ได้ไหม
ทำไมมันมีอะไรเหรอครับ
มันมีการเลือกเหมือนกันในสภา
ครับ
ตัวแทนของปวงชนไปเลือกนายกรัฐมนตรีในรัฐสภา
ครับ
ระหว่างคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกับพลตำรวจเอกประชาพรหมนอก
ซึ่งพรรคเพื่อไทยเป็นคนเสนอ
และในที่สุดคุณอภิสิทธิ์ชนะ
ครับจากเสียงส่วนใหญ่ในรัฐสภา
และเขายอมรับไหม
เราไปดูกันไหมว่าเขายอมรับกันยังไง
คุณจิตรกรเราดูแล้วก็งงว่าตกลงเขาก็ไม่ได้ยอมรับเสียงข้างมากอีกเหมือนกันนะ
ครับ รับครับ เขาโยนอิฐตัวหนอนไปให้รับ
รับยังไง <laughs> ตกลงนี่ที่เขาทำนี่ก็หมายความว่าเขาต้องชนะ
คือต้อง
คือความเป็นธรรม
เสียงส่วนใหญ่ต้องเป็นเสียงพวกฉัน
อ๋อ
แล้วคนที่ชนะต้องเป็นพวกของพวกฉันเท่านั้น ฉันจึงยอมรับ
ผมคิดว่าจริงๆแล้วต้องตั้งสติตั้งหลักกัน
ว่า
กกต.เนี่ยเป็นองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ
ใช่ครับ
ก็ควรจะเป็นอิสระจากผู้ที่เป็นรัฐบาล
ครับ
จากผู้ที่จะเป็นรัฐบาล
ครับ
หรือฝ่ายค้านก็ตาม เพราะฉะนั้นกกต.ควรจะต้องยืนหยัดเจตนารมณ์ตามรัฐธรรมนูญ
อืม
อย่าได้อ่อนไหวไปตามแรงกดดันทั้งหลายนี้
ครับ
ผมคิดว่าถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยบ้านเมืองของเราก็จะมีปัญหาเขาจะกดดันได้ไม่มีวันหยุดหย่อน
ครับ
ถ้างั้นเราคลายปมนี้ไป
ครับ